สู้จนตัวตายก็ไม่รวย ถ้าอาชีพขัดกับดวง ก่อนทำการค้า ถามฟ้าปรึกษาดิน อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์โหรดวงขุมทรัพย์ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่การพิจารณาดวงทางด้านธุรกิจการค้าโดยเฉพาะ ปักษ์ที่ 2 ของเดือนสิงหาคม 2566 อาจารย์มงกุฎสิงหนันท์มีอะไรมาฝากชาวราศีสิงห์ครับผม ลีโอ สิงโตเจ้าป่า ชาวราศีสิงห์ เกณฑ์ดวงเป็นยังไงบ้าง ปักษ์ที่ 2 นี้นะครับ ปักษ์ที่ 2 นี้ก็เป็นเวลาของคุณที่คุณรอคอย ทุกๆปี ดาวพระสุริยเทพ ก็จะไปเที่ยวเสด็จยาตราเดินผ่านไปทุกๆราศีท่านก็จะอยู่ราศีละ 1 เดือนครับ ราศีละ 30 วัน 30 วัน 31 วันว่าไป ก็จะอยู่ราศีละ 1 เดือน เวลาที่ดาวพระสุริยเทพคือดาวแห่งความสำเร็จ ดาวแห่งหน้าที่การงาน ดาวแห่งแสงสว่าง ดาวแห่งการปกครอง ปกครองนี่หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า ดาวพระสุริยเทพเนี่ยเป็นดาวที่ใหญ่มากครับ ท่านอยู่ใจกลางจักรวาล และท่านไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะ ท่านอยู่เฉยๆ อยู่ตรงกลางเลย และดาวนพเคราะห์ต่างๆเนี่ยหมุนรอบตัวท่าน หมุนรอบตัวท่าน หมุนหมุนหมุน ท่านคนเดียวครับ ท่านองค์เดียวเลยที่อยู่ตรงกลางไม่ไปไหน นั่นก็คือผู้บริหาร นั่นก็คือความหมายของผู้ปกครอง ผู้ที่สั่งทุกคนให้ทำตามความต้องการของตัวเอง โดยที่ตัวเองนั้นเป็นใจกลาง เป็นศูนย์กลางนั่นเองนะครับ ดาวพระสุริยเทพก็ไปทุกราศี เวลาไปอยู่ราศีไหน ราศีนั้นก็เจริญงอกงามอยู่ 30 วัน อันนี้เสมอภาคกันนะครับ ดาวพระสุริยเทพในเดือนสิงหาคมปักษ์ 2นะครับ ท่านที่เกิดราศีสิงห์ก็ถึงเวลาที่องค์พระสุริยเทพจะเสด็จโคจรเข้าที่ราศีสิงห์ นั่นก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์นั้น การงานของตัวเองก็จะมีหน้าที่มากขึ้น มีความสำเร็จมากขึ้น มีอำนาจในการใช้งานมากขึ้นนั่นเองนะครับ ชาวราศีสิงห์นั้นเมื่อองค์พระสุริยเทพเข้าสู่ราศีสิงห์ ก็จะมีบรรยากาศที่รีเฟล็กซ์สะท้อนมาจากดาวอีกดวงหนึ่งที่ย้ายเหมือนกัน ย้ายหนีออกจากราศีสิงห์ไปที่ราศีกัน ดาวพระอังคารเทพ ขยับกันแบบนี้นะครับสุริยเทพเข้าสิงห์ นะตรงนั้นเคยมีอังคารอยู่อังคารบอกมาอยู่แล้วครับอังคารก็หนีไปราศีกัน การที่อังคารไปกันสุริยเทพยังอยู่สิงห์ ก็หมายความว่าความสำเร็จของชาวราศีสิงห์ อยู่ในตำแหน่งวยายะ อยู่ในตำแหน่งเสียหายอยู่ในตำแหน่งเบื้องหลัง อยู่ในตำแหน่งซ่อนเร้น นะโหราศาสตร์ไทยก็ใช้คำว่า วินาศ ถ้าเป็นโหราศาสตร์แขกแบบอาจารย์มงกุฎ นะก็เรียกว่าวยายะ เป็นช่วงเวลาที่อยู่ข้างหลังอยู่เงียบๆอยู่ซ่อนตัวขายของออนไลน์ไปไม่ต้องไปเจอหน้าหรอกลูกค้าเนี่ย ขายออนไลน์พิมพ์คุยกันขายทางแพลตฟอร์มต่างๆนี่เรียกว่าไม่เจอหน้าลูกค้าเป็นเบื้องหลังเป็นการค้าแบบ behind the scene ไอ้แบบนี้ตรงข่ายเงื่อนไข สุริยเทพเป็นวยายะของอังคารเทพ นะครับเพราะนั้นชาวราศีสิงห์ในปักษ์ที่สองจึงบอกได้ว่าการค้าขายอะไรที่เป็น ตัว นะครับการค้าขายอะไรที่เป็น ตัวออนไลน์ตัวเบื้องหลังการใช้คนกลางช่วยก็ได้นะครับหรือว่าโทรศัพท์ไปขายขึ้นเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่ต้องเจอหนังหน้าของลูกค้าเนี่ย เจริญงอกงามหมดเลยนะครับขายดีเจริญงอกงามหมดเลย แต่ส่วนดาวอังคารที่มาอยู่ในราศีกันเนี่ย นะครับดาวอังคารยึดพระองค์เป็นประธานสุริยเทพในสิงห์กลายเป็นวยายะเป็นเบื้องหลัง แต่ถ้ายึดพระสุริยเทพเป็นประธานป้าบดาวอังคารในกัน จะกลายเป็นการเงิน นั่นหมายความว่า ชาวราศีสิงห์นะครับขายของไม่เจอหน้าลูกค้าอย่างเดียวไม่พอคำพยากรณ์เมื่อกี้อย่างเดียวไม่พอยังต้องเพิ่มอีกคำหนึ่งเมื่อดาวอังคารอยู่ตำแหน่งการเงินก็หมายความว่า เงินทองช่วงนี้ ไม่ได้เก็บใส่กระเป๋า ไม่ได้ออมไม่ได้อยู่ในสมุดธนาคารแล้วก็เอาปริ้นเอามาดูให้ชื่นใจไม่ใช่เลย เงินทองช่วงนี้ เอาออกไปซื้อของเอาออกไปลงทุนเอาออกไปเรียนจ่ายเป็นค่าเรียนอะไรต่างๆแล้วก็ของนั้นก็ยังขายไม่ได้ ของนั้นก็ยังไม่นำไปสู่มือลูกค้า ชั่วระยะเวลาประมาณ16วัน นับตั้งแต่15สิงหาคม ไปประมาณ16วัน ก็จะเป็นช่วงที่เป็นอย่างนี้หลังจากนั้นของที่ได้มีการลงทุนของที่ซื้อมาจะขายเกลี้ยงเลยครับ จะขายหมดขายดิบขายดี ขายไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับเนื่องจากมันเป็นอิทธิพลของดาวอังคาร ที่มีดาวศุกร์เป็นลาภมีสุริยเทพเป็นพลังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง นะครับ นี่คือพลังชาวราศีสิงห์ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ท่านนี้ถ้าไม่รู้เนี่ยก็แก้ไม่ได้เหมือนกัน พักสิ่งน่าสนใจสักครู่หนึ่งฟังดูว่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวผมกลับมาเล่าต่อนะครับท่านที่ต้องการเครื่องประดับมงคลที่ทำจากหินแท้อัญมณีแท้ๆเชิญที่นี่ได้เลยครับมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีซึ่งตั้งอยู่ในห้างทอง Bangkok Golds ในห้างชั้นนำกว่า 60 สาขาทั่วประเทศไทยอัญมณีเครื่องประดับทองทุกชิ้นทุกองค์ผ่านมหาพิธีมงคลธาตุจากอาจารย์มงกุฎเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับกลับมาแล้วนะฮะสิ่งน่าสนใจนั่นก็เป็นสิ่งที่ฝากทุกคนไว้ด้วยนะ เรื่องหนึ่งของสิ่งที่เราต้องคุยกันก็คือ ดาวพระราหูนะครับยังมองราศีสิงห์ เป็นเรื่องราวที่ ไม่ค่อยจะดีงามเท่าไหร่นัก ดาวราหูซึ่งมีวิถีการเดินถอยหลัง นะตอนนี้ราหูอยู่ราศีเมษ ท่านเดินถอยหลังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กมานะครับ ส่งผลให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ 9 ของดาวพระราหูเรียกว่าชูป นะเรียกว่าสถานการณ์ที่ เราได้บุญได้กุศลได้โชคลาภได้สิ่งดีๆได้จากพลังเก่าๆที่เคยทำได้เงินได้ทองอะไรแบบนี้นะครับ ไอ้ตัวดาวพระราหูตรงเนี้ย ถ้าหากว่าเป็นดาวพระราหูที่มีคุณภาพ ถ้าหากว่าเป็นดาวพระราหูที่มีคุณภาพจริงๆ ผมก็จะการาศีสิงห์เป็นอันดับหนึ่งใน12ราศีเลยนะครับ แต่ว่าดาวพระราหูเนี่ยท่านอยู่ร่วมดาวพฤหัสบดี ท่านมีอาการครึ่งผีครึ่งคนอยู่ จะเทวดาไปเหมือนพฤหัสเลยก็ไม่ใช่ จะเป็นอสูรไปเลยแบบพระราหูเลยก็ไม่ใช่ มีความขี่ทับกันอยู่ เพราะนั้นดาวพระราหูที่ให้ผลเป็นโชคลาภเป็นบุญวาสนาเป็นสิ่งดีงามกับชาวราศีสิงห์ ก็เลยเรียกว่าให้ได้ไม่เต็มที่ เพราะให้ได้ไม่เต็มที่แต่ใจมนุษย์ทุกคนเนี่ยเวลาคาดหวังอะไรก็ตาม นะท่านผู้ชมท่านใดว่าจริงก็คอมเมนต์คุยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คือเวลามนุษย์เราคาดหวังอะไรก็ตามเนี่ยคาดหวังอันที่มันดีที่สุด คาดหวังอันที่ใหญ่ที่สุดคาดหวังอันที่มีคุณภาพเลิศที่สุด เราไปคบหากับใครก็ตาม เราก็จะอยากได้ความสุขที่เขาจะมอบให้ ที่เป็นตัวความรู้สึกที่ดีที่สุดที่เขาจะทำได้ อย่าได้คิดอย่าได้ขยับอย่าได้พักไว้แม้แต่น้อย เอาใจของเธอเอาความสุขของเธอมาให้ฉันทั้งหมดเลย ฉันต้องการฉันหวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ซึ่งถ้าหากดาวพระราหูบนฟ้า มันควบรวมพฤหัสบดีแบบนี้ทั้งพระราหูเองก็ไม่สุดดาวพฤหัสบดีเองก็ไม่สุด ไอตัวปฏิกิริยาแบบนี้ส่งตรงมาที่ชาวราศีสิงห์ ถึงว่าไม่ดี ผมถึงบอกว่า เป็นคุณภาพที่ไม่ดี เพราะมันไม่สุดแล้วมันแอบสร้างความหวังให้กับเรา เมื่อมีความหวังเดี๋ยวไม่นานมันก็จะผิดหวัง เดี๋ยวไม่นานมันก็จะอกหัก อีกไม่นานมันก็จะไม่สมหวังนะครับ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยแนะนำว่าในปักษ์ที่2ของเดือนสิงหาคม ไปกราบสักการะ องค์มหาเทพศิวะ พระศิวะมหาเทพ พระศิวะนั้นจะนั่งสมาธิตลอดเวลา นั่งฌาน ตลอดเวลา จิตของพระองค์ การแสดงออกของพระองค์ ความเป็นพระองค์นั้น ไม่คาดหวังอะไรเลย นะครับ มีความสงบอยู่ในการนั่งสมาธิกรรมฐาน สงบอยู่ในฌาน สงบอยู่ใน ลมปราณของพระองค์ เพราะนั้นไปบูชาพระศิวะมหาเทพ แล้วจะปังมากจะดีมากสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ และใครที่อยากจะใช้อัญมณี ปักนี้ชาวราศีสิงห์ใช้อัญมณีสีเขียวทุกชนิดนะครับ หยกมรกตอะไรใช้เลยจะมีผลลัพธ์ต่อดวงการค้าดีมากนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าขอบคุณทุกการสนับสนุน ผมเข้ามาดูแล้วดีใจมากๆเลยครับ ขอให้ไลค์ของเราพุ่งแตะเป้าหมายให้ได้เร็วๆ ก็มาจากพลังความสนับสนุนจากพวกเราทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ